สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราพาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาดเช้าสุรินทร์นะคะ เรามาแต่เช้าเลยวันนี้มาเก็บบรรยากาศตลาดในเมืองสุรินทร์รอบเช้านะคะ เช้า หกนาฬิกาเศษๆเกือบเกือบเจ็ดโมงแล้วนะคะ ทุกคน บรรยากาศรอบเช้าคึกคักนะคะ ของขายเยอะนะคะ ตอนเช้า เราเดินเข้ามา เราเข้าฝั่งทิศเหนือนะคะทุกคน เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศกันนะคะ ว่ามีอาหารอะไรบ้างนะคะ มะนาวนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าเราจะได้อะไรนะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง มีขนมออกมาเยอะเลยนะคะ ยายขนมนี่ใครถุงเท่าไหร่คะ ขนมถุงเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า หนึ่งยี่สิบห้าบาทนะเพื่อน อันนี้แตง แตงโลยี่สิบ
แตงโลละยี่สิบบาทเลย เลือกได้นะ
แตงโลละยี่สิบนะทุกคน ซื้อแตงสักโลดีไหมเนี่ย
อันนี้สวย
ซื้อแตงนะคะทุกคน ครบยังคะ
ยังค่ะ ใส่ให้ถึง
เอาลูกใหญ่ๆเนี่ย
เอาลูกใหญ่ก่อนนะ
อืม อยากได้ลูกใหญ่ๆนะพี่
เอานี้เลยไหมยี่สิบบาท สวยมาก
อืมอันนี้ก็ได้พี่
จ้ะ ไม่ใช่โลหนึ่งอ่ะอันนี้แถมด้วย
เดี๋ยวนั่งก่อน
โลสอง
ซื้อแตงกวาโลยี่สิบนะคะทุกคน ขนมแม่บอกว่ายี่สิบห้าบาท เดี๋ยวเราซื้ออะไรก่อนค่อยมาเอาขนมดีกว่า ตอนเช้ามาแตงก็จะโลยี่สิบบาทนะคะ นี่ตอนเช้า ตอนเช้ามามีปลาย่าง ตลาดรอบเช้าคนจะคึกคักนะคะทุกคน มีของขายมากมายนะคะ ปลารอบเช้าของรอบเช้าจะถูก กว่ารอบเย็นนะคะ
จ้าถั่วสิบบาทจ้า
หน่อไม้ ปลาชะโดเหรอคะ
ชะโดจ้า
ปลาชะโดเนี่ย เราไปเลยเลยนะคะทุกคน เห็ด อันนี้กลุ่มปลานะคะ ฝั่งนี้นะคะ ปลาชอน ปลาเนื้ออ่อนนะคะ ตัวละสี่สิบบาท
เราฝากซื้อไอ้นั่นเหรอเอามัน เออ ได้เนาะ
ดักแด้ถุงละห้าสิบบาท
เอาตัวละสิบบาทพอด้วย
กะเพรานะคะทุกคน ผักก็จะเอาลงมาวางฝั่งนี้นะคะ สามมัดสิบบาท ตอนเช้าผักจะถูกมากเลยนะคะทุกคน อืม เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะคะเราไปซื้อของวันนี้ วันพระด้วยนะคะทุกคน
แม่ ชื่อช่องอะไรเหรอ
ช่องตะวันหันษาจ้ะ ตะวันหันษาค่ะ ผักสวยๆนะคะทุกคน อันนี้ปลาส้มเราหาเผื่อได้ปลานิลข้าวคั่วนะคะ มาไม่ทันละ เดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นฝั่ง มีผักชี ลูกท้อขนมขายเยอะแยะแล้วค่ะตอนเช้า เรามาดูว่าจะมีพวกปลานามาหรือเปล่านะคะตรงนี้ สวยนะทุกคน
แอปเปิ้ลสิบบาทนะคะ แอปเปิ้ลสิบบาทสิบบาทเลย
ต้นลูกละสิบบาท
สิบบาทจ้าสิบบาท
ข้าวมันไก่ ปลานะคะทุกคน เราเดินมาจนถึงอาหารพื้นบ้านแล้วนะคะทุกคนฝั่งนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูว่า มีปลาอะไรมาบ้างวันนี้ ปลาขาวมานะคะ สวัสดีค่ะพี่ ในนี้มีแต่ตัวเล็กหนูมาขายเนาะมาขายไหม อืม มีปลา
เอาแต่หมูบ่
มีแต่ตัวเล็กๆค่ะวันนี้
ได้ค่ะ
เลยนะคะทุกคน วันนี้มีปลาขาวไม่ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ ปลาขาวโลละหกสิบ นี่คือบรรยากาศตลาดเช้านะคะข้าวของก็จะ ข้าวของวันพระก็จะเป็นแบบนี้เหมือนว่า มาหยิบมายอยนะทุกคน วันนี้มีมะม่วงเขียวๆมานะ เนี่ย หน่อไม้ เออ ของส่ง ผัก นางลอกนึกว่าผักบุ้งเหรอ นางลอก เนี่ย นางลอกนะคะของป่า เขาขายยำแต่เช้าเลย โอเค ข้าวของตอนนี้นะ ตลาด ที่พักพอประมาณนะคะ ตลาดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้วันศุกร์ ก็ในรอบเช้าวันพระด้วย ก็จะมาเดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้กันนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพวกของอาหารป่ามีหอยขม หอย โลละยี่สิบห้าขี้เหล็กโลละยี่สิบนะคะ ก็จะมีหอยจุ๊บที่แกะก็มี ที่เป็นหัวหกสิบนะคะ หอย เชอรี่หอยขมนะคะ มีหมดนะคะทุกคน นี่ แล้วก็หอยกาบมีด้วยนะคะ โอเค
ไปแกงก็ได้จ้ะ ได้หมดผักหวานนั่นแหละ
อืม อ่ะโอเคทุกคนนะคะเดี๋ยวเราไปเลือกซื้อดอกไม้กันวันพระกันนะคะ
ผักปังห้าบาทจ้ะ
กล้วยลงมา มีกล้วยนะคะตรงนี้ ซื้อดอกไม้ก่อนนะคะ
ดอกไม้เน่าละออบเลยจะประมาณเน่าละออบดาวที่เนาะ
ทุกคนเรามาซื้อดอกไม้วันพระนะคะนี่คือบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันพระนะคะก็มาซื้อดอกไม้ด้วยนะคะทุกคน เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ได้รับความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันนั้นสาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ